สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในช่องของ Best Shop Candy แล้วก็ Pop Beauty วันนี้เจอกันวันอาทิตย์ร้อนมากเลยดูเหงื่อออกแล้ว วันนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆถึงเคล็ดลับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบัน ยุคปัจจุบันเป็นยุคดิจิตอลเป็นยุคออนไลน์ เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ต้องเป็นลักษณะ ที่ง่ายสะดวก แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะใช้เวลาในการหาเงินออนไลน์ได้ด้วย เพราะว่าในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าเราจะต้องมีรายได้ที่เป็นรายได้ประจำหรือรายได้หลักเพียงอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถที่จะมีรายได้จากการใช้โทรศัพท์มือถือ iPad iPhone หรือของเราเนี่ย ในการหาเงินได้ด้วยในชีวิตประจำวัน สมมติว่าเราทำงานประจำแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมีการพิมพ์งาน มีการพิมพ์งานแบบนี้ เราก็ใช้เมาส์ใช่ไหมเมาส์แผ่นรองเมาส์แบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะอธิบายเกี่ยวกับเมาส์แผ่นรองเมาส์แบบนี้ได้บอกเคล็ดลับกับเขาเช่นตรงนี้มีที่นุ่มนะ เวลาที่เราใช้แบบนี้มันก็ทำให้ เรียกว่ารองรับกับข้อมือของเรา ป้องกันข้อมือของเราการได้รับกระทบกระเทือนได้ด้วย อันนี้ก็เป็นการหาเงินออนไลน์หรือแล้วเราก็ลงลิงก์มีทั้ง Shopee ทั้ง TikTok คือถ้าเราทำคลิปอันเดียวเราลงได้ Shopee ด้วยลงได้ TikTok ด้วย แล้วก็ เอาไปลงในคลิปเรียวคลิปสั้นอะไรได้หมดเลย นี่คือการทำงานในชีวิตประจำวัน เพราะนั้นเราไม่ต้องไปหาว่าฉันต้องซื้ออะไรมาในการที่จะทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอเอาสินค้าที่เรามีอยู่แล้วเราใช้อะไร อ้าวยาหม่องยาดมมันก็ได้เหมือนกัน อะไรที่เราเสื้อผ้าใช่ไหมเนี่ยเราก็ชอบมา เราเลือกเสื้อผ้าอยู่แล้ว แต่ก่อนนี้เราก็ซื้อเสื้อผ้าทั่วไป แต่ตอนนี้เราซื้อเราก็ดูใน Shopee แล้วก็ช็อปมาแล้วก็ถ่ายลงแบบเนี้ย นี่มันคือการทำงานแบบประยุกต์ในชีวิตประจำวันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตประจำวัน แล้วเราก็มีรายได้ด้วย ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องอะไรอย่างเช่นเราใช้เป็นเครื่องคิดเลขใช่ไหมสมมติว่าอยู่ร้านอาหารนี้ คุณก็ถ่ายทอดสดด้วยว่าไลฟ์สดไปด้วย แล้วคุณก็อุปกรณ์เครื่องใช้แบบนี้มันมีอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอยู่ใน แพลตฟอร์มออนไลน์อยู่แล้วนะเพียงแต่เราจิบจับมาแล้วเราก็ถ่ายแล้วคลิปสั้นด้วย แค่1 นาทีก็ลงได้แล้ว1 นาที15 วินาทีขึ้นไปเราก็ลงใน Shopee แต่ถ้าใน TikTok เราก็ลงได้เยอะ นี่คือเคล็ดลับการมีเงินรายได้ออนไลน์ โดยใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรามีในชีวิตประจำวันไม่ได้ยากเลย แล้วก็โทรศัพท์ เคสตรงนี้ที่เราเคสข้างหลัง เราก็เลือกมาเลือกสีสันสดใสหรือเลือกที่มัน สามารถที่จะตั้งได้ด้วย แล้วก็ทำคลิปวิดีโอ ทำคลิปวิดีโอหนึ่งเราก็ไปลงได้เยอะแยะเลย แล้วก็โทรศัพท์ ปลั๊กไฟคอมพิวเตอร์เนี่ยเราเห็นอะไรเราก็ถ่ายลงไปได้หมดเลยในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นสะดวกมากๆเลย ก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดรับของรางวัลนะคะเราเคยได้ยินคนหนึ่งที่เขาไลฟ์ประมาณ2 ชั่วโมงเป็นเวลา2 ปี หรือปีกว่ากว่าที่เขาจะได้เพราะฉะนั้นก็ใช้ระยะเวลาไลฟ์สดครั้งแรกก็ไม่มีใครดูเป็นเรื่องปกติจากนั้นเขาก็จะดูบ่อยๆ แล้วก็ ก็ต้อง entertain ก็ต้องเล่นอะไรต่างๆทั้งสนุกด้วยได้สาระความรู้หรือจะเป็น เขาชอบอะไรที่มันสนุกสร้างสรรค์ใหม่ๆตามที่เราเห็นใน เขาจะมี ข้อความว่าการเล่นยังไงให้ผู้ชมดูเยอะ สามารถที่จะดึงดูดผู้ชมได้เยอะอันนี้ก็ค่อยเรียนรู้ปรับไปที่สำคัญก็คือเราไม่ต้องอายการทำมาหากินนะอย่างเช่นเราใช้เนี่ย เมาส์ตัวนี้นะมีน้ำหนักเบาเป็นเมาส์ เนี่ยเมาส์บลูทูธใช้แบบมีสายก็ได้ไม่สายก็ได้เราก็ออกแบบโค้งมนแบบนี้นะก็ทำไปเราไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ย ทำแล้วอายคนขายไม่ได้ใครจะว่าไหมเขาไม่ว่าหรอกนะไม่มีใครมาว่าหรอกไม่มีใครมายุ่งเรื่องของเราแต่ว่าเราทำได้มันเป็นรายได้ของเราทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น นะคะเราอยากจะกินอยากจะใช้อยากจะเที่ยวเนี่ยเราก็มี plan ไว้สิ้นปีใช่ไหมโอ้มี festival เยอะนี่ ทั้งคุณก้องทั้งคุณเพื่อนปทุมราชมหาอำนาจ festival อะไรเราอยากไปใช่ไหมมันมีค่าบัตรเราก็หาเงินตรงนี้ไว้ เดี๋ยวพอสิ้นปีเราก็ไปฉายหรือไม่เราก็อาจจะสิ้นเดือนครั้งหนึ่งก็ให้รางวัลตัวเองครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาในออนไลน์ก็เลือก แบบใดแบบหนึ่งค่อยๆเข้ามาเพราะว่าเสียดายเวลานะเสียดายเวลาเสียดายสัญญาณอินเทอร์เน็ตเสียดายโอกาส ที่มันฟรีอะฟรีหมายความว่าคุณไม่ได้ไปซื้อที่นะไม่ต้องไปเช่าที่ไม่ต้องไปจองที่จองล็อกไปบ้าง อันนั้นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะเราไม่ได้ว่ารูปแบบหนึ่งคืออันนี้ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการขายนั่นก็เป็นรูปแบบหนึ่งของเขาเขาทำเขาได้แต่ว่าตรงนี้เราก็ทำด้วย สำหรับก็เหมาะ สำหรับวิถีชีวิตประจำวันของคนที่มีงานประจำ ก็อาจจะทำเสาร์อาทิตย์หรือทำตอนว่าง นะ แล้วก็ถ้าเราไม่ได้มีงานทำเราก็อาจจะมีอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เราก็แนะนำในรูปแบบที่เราทำงานประจำอยู่แล้วแล้วก็ทำตรงนี้เสริมไปด้วยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ยุคนี้ก็ต้องแบบนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนไป นะคะไม่ต้องไปอายไม่ต้องไปว่าเพราะว่าเรามีกินมีใช้เขาก็ไม่มายุ่งกับเรานะคะ โอเคก็แนะนำประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปบ๊ายบาย